สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ สถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนี่ก็ยังหลักพันอยู่นะครับ ล่าสุดวันนี้ก็ตรงกับวันที่หกนะครับ วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับ ก็ตรงกับวันที่หกพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คน แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ สิบแปด คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ระมัดระวังตัวเองนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ แล้วก็จะได้ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ จะทำยังไงบ้างนะครับ ช่วงเวลานี้ก่อนที่พวกเราทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนทุกคนนะครับ ก็อาจจะต้องหนึ่งนะครับ ก็คือต้อง สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะออกไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ล้างมือบ่อยๆ หรือพกเจลแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ประการสำคัญคือเว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ อย่าไปพื้นที่ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ หรือพื้นที่ที่คนเยอะๆนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้อง คอยทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะออกไปข้างนอก แล้วก็มีการใช้โทรศัพท์ไปจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ย ก็พยายามเช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพื่อให้ร่างกายเรามี ภูมิต้านทานนะครับ ที่แข็งแรงนะครับ ยังไงอาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ระมัดระวังตัวนะครับ ในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ คราวนี้มาว่ากันนะครับ ในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับ ลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศี ตุลนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ คราวนี้ก็จะมาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ภาพรวมของพื้นดวงชะตานะครับ ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เกี่ยวกับการงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลก็คือดาวจันทร์นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์ภาพรวมเนี่ยเราคงดูที่ดาวจันทร์อย่างเดียวไม่ได้ เนื่องจากว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรค่อนข้างเร็วนะครับ สองวันครึ่งก็เปลี่ยนหนึ่งราศีนะครับ คราวนี้เราก็จะมามองดูว่า ในส่วนของพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะมีดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็จรมาอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ถ้ามองภาพรวมก็คือไปยาวๆจนถึง เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้ามองมุมแคบลงมาหน่อยก็จะถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งก็คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ไปจนถึง เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรกลับมาอยู่ ที่ภพพันธุนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบ่งบอกได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการเกี่ยวกับงานนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้การงานของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย มันก็จะมีงานที่เขาเรียกว่าเข้ามานะครับ พอสมควรนะครับ คราวนี้ถามว่างานที่เข้ามาพอสมควรณช่วงเวลานี้มันมีมุมที่ดีไหม มันก็มีมุมที่ดีนะครับ แต่มุมที่ระวังนะครับ ก็ต้องระวังช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ประมาณ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึงช่วง สี่ สิงหาคมนะครับ เพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนของ เรือนภพวินาศนะครับ โคจรไปอยู่ในมุมของเรือนกัมมะนะครับ แต่ก็เป็นช่วงเวลาแค่ต้นเดือนของเดือนสิงหาเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะมีช่วงเวลาที่การงานอาจจะไปได้ดำเนินไปได้ แต่ช่วงเวลานั้นนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึง สี่ สิงหาเนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่เข้ามาแปลกๆเนี่ย ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรที่มันเข้ามาสอดแทรกหรือเข้ามาในช่วงระหว่างนั้น ซึ่งเราไม่ทันได้เตรียมหรือไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่เป็นแค่มุมสั้นๆนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าดาวอังคารเนี่ยปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยค่อนข้างเดินนิ่งนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปตลอดเวลานะครับ ทุกๆคลิปเลยว่าการเงินจะดีหรือไม่ดีเนี่ยต่อให้ดาวจรโคจรมาดีก็ตาม หรือจะโคจรมาไม่ดีก็ตามเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับของทุกๆคน หากต้องการอยากรู้นะครับพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็ให้แอดไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับ หากใครสะดวกก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ การเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลก็มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ กระดุมพระโคจรมาอยู่ในเรือนนะครับ ลาภะนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึงช่วงวันที่ ห้า กันยายนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรกระดุมพระลาภะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะเขาเรียกว่าทำมาหากิน แล้วก็ก่อให้เกิดลาภผล ก่อให้เกิดเงินเนี่ย ก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตานะ เขาเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ทำงานนะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ สู้ๆแล้วก็ลุยงานให้เต็มที่นะครับ มันจะมีช่วงแกปที่มีปัญหาอยู่นิดเดียวนะช่วงเดือนสิงหานะครับ ก็ถึงประมาณวันที่สี่สิงหาเองนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลสู้ๆนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องของความรักนะครับ ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ของชาวลัคนาราศีตุลก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวดวงเดียวกับการเงินนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็แสดงว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย เนื่องจากดาวอังคารเดินดี นะครับ ก็มันก็มีผลค่อนข้างชัดเจนว่าในเรื่องความรักเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ อาจจะมีช่วงที่มีปัญหาแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่จังหวะที่ดาวที่มีผลเนี่ยโคจรมาเจอกันนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ คราวนี้มาว่ากันว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ดาวอังคารนะครับ ก็โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะครับ ปัตตนิลาภะก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ครองก็ดีความรักก็ดีของชาวลัคนาราศีตุลณเวลานี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่างไรก็แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ช่วงเวลานี้มันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเจอใครได้คุยกับใครอะไรยังไง แต่ขอให้คุยกันไปยาวๆนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าอ้าวแล้วถ้าคบคนนี้แล้วจะเป็นยังไง เพราะเห็นบอกว่าความรักของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยประจำเดือนสิงหาคมก็ถือว่าดี ถ้าอยากรู้ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรก็รีบแอดไลน์ Official นะครับ มาจองคิวดูดวงกับอาจารย์ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องของ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ถ้าดูในพื้นชะตาเนี่ยตอนนี้ดาวศุกร์เองนะครับ ก็ยังโคจรนะครับเขาเรียกว่ามาอยู่ในมุมนะครับ ลาภะนะครับ อยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าก็ยังเป็นมุมที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในลาภะเนี่ยตนุลาภะก็ตัวเองก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้อาจจะมีงานอาจจะมีเรื่องให้คิดอย่างอาจจะมี something หลายๆเรื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับและยิ่งช่วงเวลานี้เองเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า เช่นกันนะครับเพราะ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่หกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว ก็อยากจะฝากไว้ว่าอยากให้ ชาวลัคนาราศีตุลก็ดูแลสุขภาพให้ดีรวมถึงดูแลตัวเองให้ดีนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นแล้วก็ลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะฝากอีกเรื่องหนึ่งให้ระมัดระวังนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับไปจนถึงแปดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เป็นช่วงที่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดีนะครับ ในพื้นดวงชะตาก็ถือว่ายังเป็นมุมอะไรที่เขาเรียกว่ายังดีส่วนเกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอุบัติเหตุนะครับในระยะ เดือนสิงหาคมที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยนะครับก็ยังไม่มีปรากฏในพื้นดวงชะตาชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะดูรายละเอียดก็ต้องอย่างที่อาจารย์บอกก็ต้องมาอิงกับพื้นชะตาเดิมเพราะบางทีพื้นรวมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ปรากฏว่าพอไปผูกดวงวาลัคนาไปเจอพื้นดวงชะตาเดิมปรากฏว่ามันมีดาวสัมพันธ์ที่อาจจะมีเกณฑ์ที่มีปัญหาอยู่นะครับ ก็จริงๆมันมีหลักเกณฑ์ที่ดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะดูว่าณช่วงเวลานี้นะครับอายุเราตกที่ตีวัยอะไรนะครับและมีดาวอะไรที่อยู่ช่วงตีวัยนั้นๆแล้วก็ จังหวะที่ดาวจรมานะครับหรือดาวเดิมเนี่ยในทักษะเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นจริงมันยังมีหลายๆเรื่องที่เป็นรายละเอียดเป็นดีเทลลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับก่อนที่จะรู้ว่าโอเคมีดาวจรโคจรมาเนี่ยอาจจะเป็นดาวใหญ่ดาวเล็กก็ดีเนี่ยโคจรมาส่งผลอะไรกับพื้นชะตาเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้พื้นดวงชะตาเราอย่างละเอียดด้วยเช่นเดียวกันจะได้รู้ว่าอ๋อดาวนี้โคจรมาจำได้แล้วมันจะมีเป็นอย่างนี้เพราะพื้นดวงเราดาวดวงนี้เราได้ตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นโคจรมาดีมันต้องดีแน่นอนอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนบางกลุ่มที่ก็ยังไม่รู้อีกว่า เออตกลงแล้วลัคนาราศีเราลัคนาราศีอะไร ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ายังไม่รู้ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับเช่นเดียวกันแล้วแจ้งว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแจ้งทางอาจารย์นะครับก็จะมีอยู่สี่ข้อนะครับหนึ่งชื่อนามสกุลนะครับหรือชื่อเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยสองนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับสามอันนี้จำเป็นมาก เวลาเกิด ถ้าอันนี้ไม่รู้นะครับไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับเพราะถ้าแอดมาไม่แจ้งอาจารย์ก็จะไม่ผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถจะถามคุณพ่อคุณแม่ได้หรือคุณพ่อคุณแม่จำไม่ได้แล้ว เราสามารถไปเช็คว่าสูติบัตรยังอยู่ไหมถ้าไม่อยู่อ่าเราก็ไปเขตอำเภอใกล้บ้านนะครับก็ไปสอบถามได้ สี่จังหวัดที่เกิดครับ ถ้ามีข้อมูลครบทั้งสี่ข้อนี้แล้วนะครับก็ แจ้งอาจารย์มาได้ที่ ไลน์ Official Account ได้เลยครับอาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาและแจ้งกลับไปได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่บางทีก็คงยังไม่ได้ตอบแบบปุ๊บปั๊บนะครับอาจจะมีใช้เวลาช่วงเวลาที่จังหวะอาจารย์ว่างถ้าอาจารย์ดูแล้วโอเห็นแล้วโอเคมี คนถามเข้ามาแล้วอาจารย์สะดวกอาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาให้เลยนะครับ ก็อาจจะรอนิดนึงแต่ก็ไม่นานนะครับเพราะมี มาเยอะแล้วครับที่เข้ามาสอบถามลัคนาราศีตัวเองนะครับ เหตุผลที่ต้องรู้ลัคนาราศีเพราะว่าพอเรารู้เสร็จปุ๊บไม่ว่าเราคุณจะไปดู ดวงหรือจะไปดูแบบเป็นแมสในในเว็บจะเป็นอาจารย์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยโอเคคุณจะได้ไปดูในลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับมันจะได้ตรงกับ พื้นดวงคุณจริงๆนะครับแต่ถ้าอยากให้ลงรายละเอียดเลยคุณก็ต้องไปผูกดวงลัคนาแล้วก็ไปตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็อาจารย์ก็ฝากไว้นะครับเรื่องโควิดก็พูดมาทุกคลิปครับก็ โอเค ถ้าเราได้วัคซีนก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่สำคัญการ์ดอย่าตกนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านโชคดีครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ